นะครับนายทอบกันนะครับนะนะครับใครจะไปอยู่ได้ นะครับเออเดี๋ยวนี้มันเลยไม่เหลือใครอ่ะ นะครับไม่เหลือใครแล้วนะก็เหลือ เอฟ ซี นี่แหละนะครับเหลือ เอฟ ซี นะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็ต้องการ เอฟ ซี อ่ะนะครับเหมือนที่ลุงมงคลพูดไปอ่ะนะครับมันต้องการ เอฟ ซี นะครับก็ต้องการ เอฟ ซี นะครับขอคนละร้อยสองร้อยนั่นแหละที่เหมือนลุงมงคลบอกอ่ะนะครับขอคนละร้อยสองร้อยมันไม่เอาเป็นแสนเป็นล้านละมันตรวจสอบได้ง่าย นะครับเอาเป็นแสนเป็นล้านเงินมันเข้ามาเยอะตรวจสอบได้ง่าย นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยมันตีเป็นราคาครีมได้ นะครับเออมันตีราคาครีมได้ นะครับเออ นะครับถ้ามันเกินครีมถ้ามันน้อยกว่าครีมอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ก็แล้วแต่มันนะครับเห็นไหมมันมีเทคนิคหากินนะครับมันมีเทคนิคในเรื่องหากินเยอะแยะกว่าเราแน่นอนนะครับงั้นมันไม่มาถึงตรงจุดนี้หรอกนะครับนะ นะครับบางคนก็บอกโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนใส่ร้ายป้ายสีลุงมงคลทั้งน่ะไม่ว่าทั้งทีมทนายของเขาทั้งอะไรอ่ะนะครับทีมกฎหมายนะครับคนที่รู้กฎหมายไปไปพูดฝั่งเขาอ่ะนะครับนะไปพูดว่าหมอยมาจากไหนขนทางหมอยขนเส้นขนน่ะนะครับเอาจากรถไปหรือเปล่าเนี่ยดูคำพูดมันดิ นะครับเอาจากรถไปหรือเปล่านะครับพูดแบบนี้เขาเรียกว่าดูถูกนะครับดูหมิ่นนะครับนะดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ เห็นไหมล่ะเออดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะนะครับเป็นถึงทนายความแล้วนะครับไม่รู้เหรอนะครับว่าหลักฐานที่เขาได้มาน่ะนะครับเขาได้มายังไง นะครับนะมันก็เหมือนทุกครั้งอ่ะที่ผ่านมานะครับเออไปบังคับขู่เข็นน่ะเหมือนอย่างลูกชายเขาเอานะครับลูกชายของจำเลยอ่ะใครจะไปบังคับขู่เข็นนะครับเออมีเจ้าหน้าที่นะครับผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่เป็นเพื่อนอยู่ นะครับใครจะบังคับขู่เข็นก็ล่ะ นะครับเออให้เขานะครับรับ รับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมีไหมล่ะมันไม่มี นะครับเออนะครับมันไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับนะและมันคดีนี่มันละเอียดมากนะครับแม้แต่นะครับแม้แต่นะครับสืบนะครับแม้แต่นะครับสอบถามครั้งแรกนะครับเจ้าหน้าที่เขาถ่ายวิดีโอไว้หมด นะครับเพราะมันละเอียดนะครับเดี๋ยวมันจะโดนพลิกแพลงว่าโดนกลั่นแกล้งซ้อมมันอะไรมันเนี่ยนะครับเออนะครับซ้อมมันอะไรมาเนี่ยครับเพราะเดี๋ยวนี้นะครับเขามีกล้องจับหมดนะครับ นะแล้วพร้อมเขาก็พร้อมที่จะถ่ายพร้อมที่จะบันทึกด้วยนะครับต้องขออนุญาตบันทึกนะครับกับคำให้การนะนะครับต้องขออนุญาตบันทึกกับคำให้การทุกๆคนนะครับเดี๋ยวนี้นะ นะครับเออไม่ใช่อยากจะ พูดก็พูดนะครับต้องบันทึกคำให้การ นะครับเออนะครับเหมือนอย่างน้าแตน่ะขนาดน้าแตยังขออนุญาตบันทึกคำให้การเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะนะครับมึงมาถามกูกูก็ขอบันทึกไว้นะครับเออมันจะตรงกับที่มึงจะเขียนต่อไปไหมล่ะนะครับเห็นไหมน้าแตบันทึกไว้หมดนะครับนะน้าแตก็บันทึกไว้หมดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องบันทึกเหมือนกัน นะครับป้องกันน่ะนะครับเออเขียนอย่างเดียวไม่พอนะครับมันต้องปันบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอเลยอ่ะเดี๋ยวนี้นะบันทึกวิดีโอกันเลยนะนะครับกูไม่ได้ขู่เข็นมึงนะถ้ามึงบอกว่ากูขู่เข็นมึงเนี่ยเดี๋ยวกูฟ้องมึงเลยนะครับเห็นไหมล่ะนี่คำบันทึกการให้การมีรูปภาพเสร็จเรียบร้อย นะครับเห็นไหมล่ะแล้วก็ เอฟ ซี ของฝั่งจำเลยเดี๋ยวนี้นะครับนะเห็นไหมแม้แต่นะครับทนายมันแก่แล้วนะครับดูบางคนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับทนายที่ออกมานะครับที่ป้าบุหลันเอามาออกคลิปนะมันแก่แล้ว นะครับมันไม่ทันโลกหรอก นะมันไม่ทันโลกนะครับนะเห็นไหมมันคิดว่านะครับทนายคนนี้คิดว่ามันเป็นรุ่นเขาอ่ะ นะครับนะเดี๋ยวนี้คำให้การไปบันทึกคำให้การอ่ะทนายเคยไปไหมล่ะ นะครับเคยทำคดีแบบนี้ไหมล่ะ นะครับรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะเคยทำไหม นะครับแหมนะครับตอนนั้นนะครับอยากจะเป็นทนายของจำเลยจนตัวสั่นนะครับ เห็นไหมล่ะเออว่าเราจะมีจะทำให้ฟรีอย่างนั้นอย่างเงี้ยไอ้จำเลยมันยังไม่เอาเลยนะครับไม่รู้สึกอายอีกเหรอครับ นะครับทำไมหน้าด้านอย่างนั้นนะครับนะนะครับตอนนั้นนะบอกว่ายังไงก็ทนายคนนี้แหละมั้งที่บอกว่าไอ้ซอมีจริงอ่ะ นะครับแล้วเป็นยังไงผิดพลาดมากี่ครั้งแล้วล่ะนะครับครั้งนี้ออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับออกมาพูดเรื่องนะครับขนเส้นขนอะไรพวกนี้ นะครับไม่รู้สึกอายเมื่อไหร่ทำไมหน้าด้านขนาดนี้ นะครับไม่น่าจะด้านนะครับนะดูมงคลก็มองดูแล้วนะนะครับคนแก่แล้วนะครับเข้าวัดเข้าวาได้แล้ว นะครับเออนะครับแม้แต่เรื่องอะไรวิเคราะห์ก็ยังพูดยังเสียงสั่นเครือเลยนะครับจะเอาอะไรอีก นะครับเออแค่พูดก็เสียงสั่นเครืออยู่แล้ว นะครับเห็นไหมล่ะ ไม่ทันสมัยน่ะยังไม่พูดถึงเรื่องการถูกบีบบังคับให้การน่ะนะครับไม่ทันเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอกนะครับเพราะคดีนี้ก็ทำเป็นพิเศษ นะครับคดีนี้ทำเป็นพิเศษนะครับเห็นไหมล่ะนะทำเป็นพิเศษนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์